ปืดปืดท่าปืดปืดท่าปืดปืดท่าปืดท่าปืดท่าปืดปืดท่าปืดท่าปืดท่าปืดปืดออกได้เหรอ
อุ๊ย ใครอะอ๋อไก่
เอาใหม่ดิ
Out Pluto.
กูอยู่กับลุงพลกูเต้น ไอ้สัตว์ทำไมมึง
อุ้ย
กูตาลอยไอ้สัตว์
เยสมีท่าเอ้ยมีท่านี่ด้วย
กูสมึงมัดเดียว
เจ้
เนี่ยคือแฟนตาแล้วผมอะแฟนใคร
กูเห็นจ่าๆเลย แบบจ่ามากอ่ะ
หลายคนถามมาว่าพี่ขับรถรุ่นอะไรครับ นี่ครับรถผมขับ รุ่นอีพูผู ที่เรียกว่าอีพูผูมัน ผุทั้งคันแล้วครับ มันไม่มีที่ดีเลยนะครับ นี่นะครับ ผุหมดนะครับ ไม่มีอะไรดีเลยครับ
<laughs> แฟนใหม่มึงนี่หน้าตาคุ้นๆป่ะ ใช่คนที่คุณบอกว่า คุณไม่ได้คิดอะไรป่ะ ใช่คนที่คุณบอกว่า ก็แค่พี่น้อง ก็แค่พี่น้อง พี่น้องทำไมอยู่เฉยๆมาคบกันนะ มึงไม่ได้หลอกกูหรอกแต่มึงลืมบอกว่ามึงไม่ได้รัก
ผู้นำในเกมประเทศไทย และกูก็อยู่ตรงนี้ไง ตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยไม่หยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจะกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูที
จังหวัดอะไรมีเห็ดเยอะร้อยเห็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกเฉย ไม่ได้แดกกูหรอกเฮ้ย ไอเช็ดเป็ด ทะเลอะไรมีสี่สี ทะเลที่คนทิ้งขยะจนน้ำดำปีผิดทะเลสาบทะเลหมอกผิด โอเคยอมแล้วครับพี่ ทะเลที่มีสีสีคือ ทะเลทับปี้พามทะเลอะไรไม่มีน้ำทะเลทราย แล้วทะเลอะไรมาเป็นเพลง ทะเลใจ แล้วถ้าอยากไปทะเลเดินเล่นริมหาดทรายต้องไปทะเลปาร์ตี้ริมชายหาดกับ Free Fire ลายอะไรสนุกที่สุด ลายเสือดาว ลายม้าลาย ลายคุยกับคนที่ชอบ ผิด อ่ะ ยอม ลายอะไรสนุกที่สุด ลายฟรีเฟนเล่น Free Fire เฮ้ยเฉียบ
เมื่อกู1-1กับแฟนแล้วเหลือเกมสุดท้ายมันจะให้กูชนะแต่มันแกล้งกูให้กูเดินหาจนทั่วมึงก็รู้ว่ากูหาคนไม่เจอมึงยังแกล้งกูอีกอีหลอกดุทำร้ายกันได้ลงคอไม่สงสารผู้หญิงน่ารักตัวเล็กๆเบบกูเลยมึงดูกู ดินหาสิอีสัตว์เหมือนบอดเลยอีผัวเวรแกล้งกูแบบนี้ยิงหัวกูให้กระบาลแยกก็ได้กูไม่อยากชนะแล้วอีดอกถ้าแกล้งกูขนาดนี้ได้โปรดยิงกูเถอะกูไม่ไหวเย้วนะฮือฮือฮือยังนะมึงยังไม่ออกมาอีกจะให้กูหาไปอีกนานแค่ไหนถ้ากูเจอนะมึงกูจะยิงให้ตัวพรุนเลยมึงคอยดูกูจะประสาทแล้วนะอีผัวเวรนี่แน่กูเจอมึงแล้วมาให้กูยิงซะดีๆโทษฐานที่ให้กูเดินหาตายซะที่รัก เป็นไงล่ะกูบอกแล้วอย่าห้าวกับเมีย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ไม่ตอบผมกันเลย ฮัลโหล ไอ้เหี้ยไม่ตอบกูล่ะ อ้าวไอ้สัตว์กูเดินเปิดใหม่ <laughs> ฮัลโหลครับ
เมื่อผมให้ลูกศิษย์ตัดคลิปแล้วเอามาส่งสิ่งที่คิด สิ่งที่ได้
One two three หมูกระทะไหม
ไปก็ไปดิ
ชาบูดีไหม
ไปก็ไปดิ
KFC ไหม
ไปก็ไปดิ
ไปแล้วเลี้ยงด้วยนะ เงินไม่ไปหรอก
เมื่อกูเข้าเล่นเกมตอน 23:47 น.สิ่งที่กูเห็นคือ กูวิ่งตามแบบไม่สนใจศัตรู สนใจคนนี้มากกว่า ไม่รู้ว่าคนในทีมจะเห็นเหมือนกูไหม ขำจนไส้จะขาดอยู่แล้ว 55,555 อย่ายิงหัวกูนะ 555